พี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เพิ่นบอกว่าหลังการเก็บเกี่ยวแล้ว เรื่องของการไถกลบตอซังนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าได้ผลดีอีหลีนะคะข้อดีกันหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการลดฝุ่น PM 2.5 รายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
สถานการณ์ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนโดยทั่วไป ซึ่งเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ โดยเฉพาะการเผาทำให้เกิดฝุ่นควันเป็นจำนวนมาก เช่น การเกิดไฟป่า การเผาในพื้นที่ทางการเกษตรเป็นต้น ซึ่งรัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองอย่างจริงจัง พร้อมถอดบทเรียนการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในแต่ละปี เพื่อทบทวนและปรับแนวทางรับมือในปีถัดไปอย่างรอบคอบ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับทุกคน หนึ่งในมาตรการที่สำคัญคือการหยุดเผาในพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้เกษตรกรหยุดเผาทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นการเผาอ้อยก่อนตัด หรืองดการเผาขยะ งดการเผาตอซังข้าว โดยใช้วิธีไถกลบแทน พร้อมส่งเสริมการนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนำมาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งในนั้นคือคุณตาชนะเติมสุข เกษตรกรบ้านทับเมย ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ งดการเผาตอซังข้าว โดยใช้วิธีการไถกลบตอซัง ซึ่งมีผลดีหลาย ๆ อย่าง เช่น ดินมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น ลดการใช้ปุ๋ยเคมี เป็นต้น
ประมาณ9 ปี 10 ปีแล้วล่ะครับมันก็ว่ามันเป็นปุ๋ยหมักเป็นอันนี้ก็ดินก็ร่วนซุยกว่ากันนี่ล่ะก็คือจั่งไถมาก็ไคกว่าบ่ไถอยู่ดีกว่าอยู่บ่ไถอยู่ดอกงามอยู่เพราะว่ามันดินมันก็รากข้าวมันก็ไปได้ดีมันดินมันร่วนซุยปุ๋ยก็ ใส่ปีละครั้งสองครั้งก็บ่ได้ใส่หนักนั่นนะบ่เผานี่ดีกว่าเผาเพราะว่าเผามันเป็นดินกระด้างเป็น ดินตายนะมันคือข้าวมันก็ บ่อยากอันนี้ เป็นดินหน้าตายหน้ากระด้างไป บ่คือ ไถกลบตอเฟียงมันก็ชุ่มชื้นมันก็ อันนี้กว่ากันดินก็ร่วนซุย กว่ากัน ฟางมันก็สิได้เป็นปุ๋ยหมักเป็นหยังไป เป็นฝุ่นเป็นอันนี้ก็ ปุ๋ยก็ได้รับลดต้นทุนไปนำก็ดี ข้าวน้ำมันก็ รากไปได้ดีกว่าบ่ไถนั่นนะอันนี้นี่แหล้วทางอื่นเผา เฟียงเผาอ้อยเผาหยังก็เพิ่นก็ห้ามอยู่นั่นแหละมันบ่มีผู้เฮ็ดดอกทางนี้ อยู่นานี่บ่เฮ็ดบ่นี่จักเทื่อแล้ว แต่ว่าทางอื่นทางนี้ก็บ่ค่อยเห็นดอกว่า อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็แจ้งก็เตือนอยู่ บ่ให้เผาบ่ให้เฮ็ด ก็เบิ่งข่าวอยู่คือประจำนั่นล่ะ
จากคำบอกเล่าของคุณตาชนะเติมสุข จะเห็นได้ว่าการไถกลบตอซังข้าว ให้ผลดีในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 หากทุกคนช่วยกันหันมาไถกลบตอซังข้าวแทนการเผา จะสามารถลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างแน่นอน